สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่กันอยู่กับสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับเทศกาลปีใหม่นะครับวันนี้ก็มาเจอเจอกันที่บริเวณ ชุดของขวัญนะครับชุดของขวัญส่วนใหญ่ก็จะเป็น ถ้วยกาแฟถ้วยชงชานะครับราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับสามารถซื้อเป็นของขวัญซื้อเป็นของฝากได้เลยนะครับนี่ก็ราคาถูกๆนะครับอันนี้ถ้วยกาแฟชุดถ้วยกาแฟอู้ เป็นชุด ชุดกาแฟ สี่ชิ้นนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสี่ชิ้นนะครับ เป็นสองชุดสี่ชิ้นแล้วก็ อันนี้ก็แปดชิ้นนะครับสี่ชุดสี่ที่แปดชิ้นสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ชุดถ้วยกาแฟฝั่งนี้ก็เป็นชุดถ้วยกาแฟเช่นเดียวกันสวยๆนะครับสามร้อยสี่สิบเก้าบาทแปดชิ้นสี่ที่เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่อันนี้มีหลายลวดลายให้เลือกนะครับมีหลายลวดลายให้เลือก โอเคชุดเครื่องดื่มนี่นะครับนี่ อย่างนี้อีกแบบ อย่างนี้ก็อีกแบบนะครับนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองฝั่งนี้ชุดเครื่องดื่มเช่นเดียวกัน นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับเป็นกล่องสวยผูกโบได้เลยหรือใครจะ ห่อเป็นของขวัญอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ชุดโหลแก้วนะครับ โอ้มือสั่นมือสั่นพอใกล้ๆเพราะมือสั่นเลยฮ่าฮ่าคนเรานะครับเออหัวเราะให้ความสนุกของตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้โถเซรามิกหูจับก็ซื้อเป็นของขวัญได้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับฝั่งนี้ชุดกาแฟหกที่นะครับ หกที่เป็นเป็นกาแฟเป็นเป็นถ้วยกาแฟแบบนี้นะครับแบบนี้แบบนี้อ่าแบบนี้นะครับพอดีน้องเขาเรียง เขาเรียงแบบโอ้โหไม่มีที่จะเรียงนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทตรงนี้นะครับอันนี้ชุดเหยือกน้ำใส มีเหยือกน้ำมีแก้วสองใบนะครับนี่นะครับมาฝั่งนี้กันบ้างโอ้ข้างบนชุดเหยือกน้ำมีแก้วรองด้วย สองร้อยแปดสิบเก้าบาทนี่มีแก้วรองด้วยนะครับนี่ โอ้โห เหมาะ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 มีใครจะซื้อมาฝากเราบ้างนะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็ชุดเหยือกน้ำเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับนะ อันนี้สี่ สี่ที่ สี่ที่นะครับสองร้อยสิบเก้าบาทนะครับนี่ก็ฝั่งนี้ก็นี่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 ชุดชงชา กาน้ำชากระเบื้องเออสองร้อยสิบเก้าบาทมีมี น่าจะมีหลายแบบให้เลือกนะครับพอดีน้องเขาโชว์สองแบบนะครับแต่สวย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 ทั้งสองแบบเลยนะครับ แล้วก็ชุดกาแฟเหมือนกันนี่ชุดกาแฟนะครับมีมีแก้วรองกาแฟด้วยนะครับอันนี้ก็ชุด น้ำชาบอสซัมโอ้โห กี่ชุดเนี่ย อุ้ยเยอะสองร้อยสิบเก้าบาทเอง เออชุดชุดชุดช่วยน้ำชาน้ำชาน้ำชานะฮะออกเสียงเกือบไม่ถูกแล้วต่อไปก็ชุดแก้วของขวัญคละแบบนะครับอันนี้ก็คุณลูกค้ามองตามภาพแล้วก็เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับมีชุดของขวัญเยอะแยะให้คุณลูกค้าได้เลือกมากมายเลยตามราคาที่เห็นตามป้ายอยู่ตอนนี้นะครับบางทีก็กระจุกอยู่ข้างในก็มีเพราะว่าพื้นที่เรียงมีน้อยอ่านี่ไงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับนี่ขณะที่เราถ่ายวิดีโอนี้ด้วยก็เห็นบรรยากาศเสียงภายในห้างไปในตัวด้วยนะครับอ่ะชุดกาแฟนะครับตั้งอยู่สามจุดด้วยกันนะฮะที่แผนกวีแลนแล้วก็ที่บริเวณหน้าแคชเชียร์นะครับแล้วก็ที่โดมด้านหน้าห้างของ Taweekit Supercenter นะครับคุณลูกค้าชอบแบบไหนเลือกแบบไหนก็มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับขอบคุณครับ